เสริมน้ำมันค่ะเสริมน้ำมัน
หน้ามันในที่นี้คือหน้ามีความมันหรือว่าหน้ามัน
หน้ามัน
สวัสดีค่ะกลับมาพบและ
สวัสดีค่ะพี่ Praew ค่ะ
ในช่อง WP diary นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องรักทางไกลน้องๆถามว่าพี่เวปคะรักทางไกลเนี่ยมันไปรอดไหมคะพี่
อ่า
เอ่อ ถามพี่ Praew ก่อนดีกว่าไหนขอนิยามซิว่าในความคิดพี่ Praew ไอ้คำว่ารักทางไกลนี่มันคืออะไรคะ
พี่มองว่าเราอ่ะไม่สามารถที่จะไปหาไปมาหาสู่
ไปหาสู่กันได้ง่าย
เขาได้สะดวกแบบทุกวัน
อ่า
มันไม่ต้องถึงขนาดต่างจังหวัดหรอกแค่มันอยู่กันแบบคนละมุมเมืองอย่างเงี้ย
อืม อ่า
แล้วการการที่จะเดินทางไปอ่ะมันเกินชั่วโมงหรือว่าแบบครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่ามันค่อนข้างจะไกลแล้ว
อ่า เพื่อนพี่หลายๆคนที่เขามีแฟนเป็นชาวต่างชาติเนาะช่วงนี้โควิดนะเขาก็ต้องแยกกันกลายเป็นรักทางไกล
อืม อ่ะอันนั้นก็คือไกลจริง
อย่าในความหมายของพี่เว็บนะคะรักทางไกลเนี่ยก็คือการ
อืม
เป็นความรักที่อาจจะแบบมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องถ้าสมมติว่ามันไม่ได้เจอกันได้ง่ายก็ถือว่าเรียกรักทางไกลบางทีเดือนนึงเจอกันครั้งนึงหรือว่าแบบสามเดือนเจอกันครั้งนึงอย่างเงี้ยแต่ก็คือโทรกันนะอันนี้เป็นความรักที่เรายังโทรติดต่อกันทางเครื่องมือสื่อสารตลอดนะ
เออ เออเออ ใช่
ไม่ใช่ว่าแบบพี่คะเขาหายกันจากหนูไปเลยเดือนนึงแล้วเขาก็โทรมารอบนึงอันเนี้ยอันนี้พี่ไม่นับเป็นรักทางไกลนะคะอ่ะยกเว้นว่าเฮ้ยเพื่อนเราบางคนมีแฟนเป็นเหมือนวิศวะที่อยู่ในแท่นเจาะน้ำมันกลางทะเลอันนั้นสามเดือนขึ้นฝั่งทีนึงแต่แต่มันจะมีทุกวันของเขาเขาจะมีช่วงเวลาที่โทรได้
อ๋อ การติดต่อมันยากเนาะ อ
อ่าอันนี้เขาจะมีการติดต่อแต่อันนั้นเราเข้าใจว่าด้วยหน้าที่เนาะหรือว่าเขาเอาไปเป็นสายลับอยู่เขาต้องปลอมตัว
ืม ก็คือมันไกลได้หมดอะด้วยภาระหน้าที่ระยะทาง
อย่าอย่ามันไกลได้บอก อันนี้ก็เป็นนิยามของพวกพี่เนาะ
อืม
ความเข้าใจของพวกเราตรงกันว่ารักทางไกลคือระยะทางเป็นอุปสรรคในการเจอหน้ากัน
อืม
อ่าแต่คือเครื่องมือสื่อสารยังติดต่อกันนะแล้วพี่
ยังสามารถใช้ได้อยู่
Praew อะคะเคยมีประสบการณ์รักทางไกลบ้างไหมคะพี่
เฮ้ย
<laughs>
ก็พอมีบ้าง
เฮ้ยมันต้องได้อย่างนี้เหลาที่เหลามา
เอาเป็นว่าเป็นสองกรณีละกันแยกเป็นสองกรณีกรณีแรกก็คือทางไกลแบบต่างประเทศ
อ่าสองกรณี อย่า อ่าไกลแบบต่างประเทศเอาไกลไกลจริงไกลจริง
อ่าอ่าพี่ไปเรียนต่างประเทศ
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็ไปมีแฟนที่นู่นทีนี้พอพี่จบจากต่างประเทศนั้น
บินกลับมาไทย back to ไทย
เออก็คือเลิกกัน
ทำไมอ่ะ
ตัวพี่อ่ะพอรู้อยู่แล้วเนื่องจากว่าลักษณะการพูดของแฟนอ่ะ
อ่าก็เขาก็
เขาเขาค่อนข้างจะมีสัญญาณบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะหยุดอยู่ที่เราจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นคนสุดท้าย
อ่าถ้าไม่ได้ลองไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ด้วยแล้วก็พอเราเขามีแนวคิดอย่างเงี้ยเราก็จะเกาหัวเลยแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าไม่โอเคก็คือเขาเริ่มคุยกับเราว่าเราจะย้ายมาอยู่ไหมล่ะคุณจะมาทำงานตั้งถิ่นฐานที่ที่อืม
ที่นี่ไหมอ๋อ โอเค
ทีนี้พี่ก็คือปฏิเสธไปด้วยตอนนั้นพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ไม่ได้อยากไกลกับพ่อแม่อายุเขามากแล้วการเดินทางที่จะแบบไป
อ่าโอเค บินไปบินมามันทรมานนะ
อืม ใช่ก็อยากที่จะดูแลเขาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ดีกว่า
อ่ะก็เลยตัดสินใจเลิก
มันเหมือนเราคุยกันแบบเข้าใจอัตโนมัติอะ
อ๋อคือเลิกกันไปเองแบบโอเคยูไม่ได้ย้ายมาไอก็พร้อมที่จะเปิดรับคนใหม่ที่อยู่ตรงนี้
อื
available ตรงต่างประเทศนั้น
มแต่ แต่คือจิตใจฉันก็ไม่ได้โอเคนะในตอนนั้นนะเข้าใจปะ
ก็เข้าใจอันนี้ก็คือเราเข้าใจเราเข้าใจแปลว่าโอเคพี่ Praew เข้าใจแต่คือเสียใจแต่ก็ต้องเลิกเพราะว่าฝ่ายนู้นก็ก็เหมือนเลิกอ่ะ
อ่า
อ่า
ถูกมันไม่ได้มาถึงว่าแบบโอเคเราเลิกกันแต่ว่าก่อนกลับก็คือร้องไห้กันแทบตายยังกับแบบชีวิตจะหาไม่อย่างเงี้ยก็คือรู้แล้วว่า
อ่า โอเคนี่คือการ broke up
ใช่
อ่า
ประมาณนั้น
อ๋อไม่เป็นไรนะตอนนี้เธอก็ไม่ได้ห่างจากเราไปเลยไง
แล้วของพี่เว็บอะค่ะ
เราไม่ได้ห่างไกลเออก็มีนะต่างประเทศอยู่รอบหนึ่งแต่ก็อันนั้นมันไม่ได้คบกันจริงจังเนาะแต่มันก็คือค่อยๆหายกันไปเองตอนเรียนมหาลัยเราเรียนกันคนละวิทยาเขต
อ่า อืมอืมอืม
มันก็มีความห่างอะเนาะ
อืม
เออแล้วกลายเป็นว่าเวลามันเป็นส่วนสำคัญจริงๆนะ
อืม
สมมุติว่าเราอ่ะพี่เป็นคนติดแฟนตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรเนาะกลายเป็นว่าเวลามันห่างกันมันติดกันเหมือนเดิมไม่ได้แต่แฟนเราอะติดกับเราไปแล้วทำให้เวลาที่คุยกันบางทีมันมีหลายเรื่องที่เขาไม่เข้าใจเขาจะไม่คิดว่าการเดินทางมันช่างเหนื่อยมากขนาดนั้นที่เราจะแบบหมดแรงถึงหอคืออยากจะแบบนอนเอกเขนกอยู่ห้องเล่นเกมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแฟนก็จะเฮ้ยไปกินนี่ไปตลาดนัดแล้วกูขับรถ
อืม อ่าอ่าอ่า
<laughs> นั่งรถตู้แล้วกลับมาขับรถอีกขับจักรยานนะเว้ยแล้วคือมันกลายเป็นว่ามันกินพลังงานแล้วมากเราจะหงุดหงิดง่ายขึ้นแล้วก็กลายว่าไม่เข้าใจแล้วก็เลิกลากันไปถามว่ามีประสบความสำเร็จไหมในการที่มีความรักทางไกล
อืม อืม
พี่แบบนั้นนะยังไม่เคยเลย <laughs> เลิกหมดพี่ Praew อ่ะมีไหมมีประสบความสำเร็จบ้างไหม
คือจุดจบมันก็คือมาอยู่กับพี่เว็บถูกป่ะดังนั้นเนี่ยมันจะเรียกว่าประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้แต่ถามว่ามันได้นานไหมก็ก็ได้นานอยู่นะ
อืม
เออประมาณสองสามปีอะมันเหมือนวัดใจเลยเนาะ
เออจริงมันคือการวัดใจล้วนๆเลยว่าเราจะทำเพื่ออีกคนหนึ่งได้มากแค่ไหนจริงๆก็พี่ทั้งสองคนไม่ประสบความสำเร็จทางรักทางไกลนะจ๊ะ
ถูก เอาเหรอนี่เขาไม่เรียกประสบความสำเร็จเหรอวะ
เอายายานี่ไม่เรียกนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันมีคนที่ถอย
ทำยังไงให้มัน work วะถ้าพูดถึงอะ
พี่รู้สึกว่าความความใส่ใจเราต้องเข้าใจคือมันไม่ได้มันไม่สามารถทำฝ่ายเดียวได้เราเคยทำฝ่ายเดียวแล้วก็ไม่สำเร็จอยู่ดี
เออ อืม
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยถ้าเราทุ่มเทให้เขาอย่างเดียวแบบไม่ว่าจะทำอะไรอยู่แล้วก็คือไปหาเขาน่ะมันจะสำเร็จนะเว้ยมันไม่นะ
เขาก็อาจจะมานั่งกังวลกับเธอทีหลังว่าเฮ้ยเธอมาได้ยังไงแล้วมันเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเธอ
เออเออเออใช่ใช่มัน
เออฉันไม่ต้องการขนาดนั้นอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่เขาก็จะรู้สึกผิดแต่มันกลายเป็นว่า
แล้วมันขนาดไหนอะที่จะพอดี
เออมันใช่แค่ไหนมันถึงจะพอดีมันฉันมันถึงต้องบอกว่ามันต้องใช้ความพยายามและความเข้าใจ
ต้องสื่อสารกันเยอะมากเนาะ
มากๆมากๆเออพี่กับพี่แพรก็เคยห่างกันนะ
อืม อืม
บ้านพี่อยู่บางแคบ้านน้องอยู่พระรามสามงี้กลายเป็นว่ารถติดมากแต่เรายังพยายามมาเจอกัน
มันอาจจะจุกจิกนิดนึงนะในฐานะของฝ่ายหญิงที่แบบ
Yeah.
ไม่ได้สัมผัสเลยนะ พี่เว็บมีอะไรแนะนำไหมอยู่ดีๆพี่เว็บเจอรักทางไกลพี่เว็บจะ fix ตรงไหนอะไรยังไงมะ
ต้องจับมาคุยกันก่อน สมมติพี่แพรต้องไปดูงานที่ดาวอังคารเนี่ย เราคุยกันได้แค่แบบวันละประมาณห้านาทีอะไร เราจะพยายามเคลียร์เวลาทั้งหมดเพื่อที่จะแบบใช้เวลาที่มันแบบห้านาที
อืม
moment ให้มันมีค่ามากที่สุดเนาะ
อืม
เราก็จะถามเป็นยังไง คือเราต้องคุยกันในเรื่องที่เขาเจอกันตลอดเวลาพี่ว่าดี
อืม อืมอืม
สมมติอะพี่อ่ะห้านาทีนี้บอกถามเออแพรเป็นไงไหนขอฟังหน่อยเงี้ยพี่แพรบอกอ๋อวันนี้ไปเจอรองเท้ารอยเท้าเอเลี่ยน
อืม
เจอเศษกระป๋องของ
เพอเจอมากเพอเจอมาก
เทพเจ้าทออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็จะบอกอ๋อเนี่ยวันนี้เราไปกินหมูกระทะนู่นแล้วก็บอกว่าเออคิดถึงสุดท้ายทำให้เขารู้ว่าเรารักอ่ะจริงๆมันต้องทั้งสองฝ่ายเราจะต้องเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็พยายามประคองมันไว้ให้ดี
ใช่ ถูก
เออถ้ามันมีเมื่อไหร่ที่มันเหมือนสะพานเนาะสะพานแขวนอะเมื่อไหร่ที่มันมีเส้นใดเส้นหนึ่งขาดอะสะพานมันไปต่อไม่ได้นะ มันก็คือทั้งความเข้าใจแล้วก็ความใส่ใจมันไม่มีนะ
อืม ใช่
อย่าลืมมีไว้นะจ๊ะเพราะว่าน้องๆหลายคนตอนนี้พี่เข้าใจนะจบมหกแล้วก็เป็นแฟนกันตั้งแต่มหกก็แยกไปอยู่คนละมหาลัยเนาะเออถ้าความรักนี้มันมีค่าพอมันใช่อ่ะมันประคองไม่ได้เว้ยอย่างพี่ดูดิประคองได้ไม่ได้ไม่รู้เลือกทำอาชีพที่แบบเธอไปไหนเราไปด้วย
เออ มัน มันใช่อ่ะ
<laughs> ทางแก้ปัญหาของพี่คือทำอาชีพที่แม่งไปไหนไปด้วยได้ตลอดเนี่ย
ดีจริง
พี่แพรวก็เลย <laughs> มีพี่เหมือนเป็น จี พี เอส ตามตัวนะจ๊ะ
ๆอย่าเชื่อแบบว่าการติดของพี่เว็บอะคือมันติดขนาดว่าตั้งแต่คบมานี่ก็เท่าไหร่แล้วสองปี
จะสามปีละ
สองเกือบสามปีอะเหมือนเราอะเจอกับมันอะในขณะที่ตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเว้ยเจอกับมันได้เกือบทุกวันอะทุกวันเลยดีกว่านอกจากว่าพี่อะจะต้องไปไปไหนกับภารกิจของที่บ้านเนาะหรือว่าไปเที่ยวต่างต่างต่างประเทศอะไรเงี้ยนอกนั้นนะก็คือเจอทุกวัน
อืมอืมไปต่างจังหวัดกับที่บ้าน พี่เป็นสายทุ่มเทไงแล้วน้อง <laughs> ก็เอาเป็นว่าใครที่มีรักทางไกลอยู่สู้ๆเขาจับมือกันไปแล้วก็
อืม
อย่าฝืนตัวเองมากนัก
ถามตัวเองว่า
เออไหวไหม
ไหวไหมอืม
มีความสุขดีหรือเปล่า
ไม่ไหวก็ต้องบอกเขานะ
อืมจริง
ไม่ไหวก็บอกเขาได้คือบางทีอ่ะมันแค่เรารู้แหละว่ามันแค่ต้องการบ่นอะว่า เธอไม่อยู่ตรงนี้เสียดายมากหรืออะไรเงี้ย
อืม
บางทีบอกได้นะแต่การที่ถ้าไม่พูดอะไรเลยอ่ะแล้วเราเก็บไว้อยู่คนเดียวอะบางทีมันทุกข์มากกว่านะ
เขาก็ไม่รู้ใช่
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้สุดท้ายเราอาจจะเลิกกันไปเพียงแค่เพราะเราไม่เข้าใจเหตุการณ์เดียวด้วยซ้ำนะเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบา
ใช่ บาย
ย
<gasps>